กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันอังคาร โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนธันวาคม 2563 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความสัมพันธ์แบบภาพรวมหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท แล้วก็คนที่มีคู่ครองแต่งงานกันแล้วตามลำดับไปนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะ ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ได้เลือกไพ่ไว้ครบแล้วนะ มาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคุณวันอังคารในเดือนนี้ตัวคุณเป็นไพ่จัดเมนต์นะ มันจะเป็นเรื่องราวของการที่ได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยเป็นมาทางความรัก คุณอาจจะเคยอยู่ในภาระที่มันหนักหน่วงในใจของคุณมาก่อนคุณรู้สึกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยใจกับคุณมากไง คุณเลยหันมาทุ่มเทกับเรื่องการงาน เป็นการให้ความใส่ใจกับเรื่องหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มองไปถึงอนาคตในชีวิตมากกว่านะครับ ในขณะที่ตัวเขาก็จะเริ่มตื่นตัวจริงจังกับท่าทีการวางตัวของคุณอยู่นะ คือเขาอยากที่จะแก้ไขแล้วก็จัดการกับปัญหาที่เห็นอยู่ตรงนี้จึงได้มีการลุกมาเริ่มต้นแล้วก็ดำเนินการทำบางสิ่งบางอย่างทางความรักกับคุณอยู่นะครับเนี่ย สถานการณ์ในตอนนี้ดูมันก็จะโดดเด่นในเรื่องของการที่ได้มาเริ่มต้นพูดคุยกัน มีการเจรจากันมากขึ้นนะ แล้วก็จะมีการมอบสิ่งดีๆเพื่อสร้างความรักความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่แล้วหน้าไพ่ปัญหาของพวกคุณในตอนนี้นะก็คือการที่ตัวเขาเคยวางตัวสบายใจ ปล่อยวางกับความรักมากเกินไปไง ซึ่งมันก็ทำให้คุณต้องรู้สึกแย่แล้วก็เสียใจกับตัวเขามาก่อนนะจนกระทั่งตัวคุณเริ่มที่จะทำตัวแบบนี้บ้างแล้วคุณเริ่มที่จะปล่อยวางสบายใจกับสิ่งต่างๆมากขึ้นเหมือนกันไงสถานการณ์มันก็จะเริ่มพลิกแปรเปลี่ยนกันบ้างแล้วนะเพราะว่าจะเป็นตัวเขาเองที่จะเริ่มเสียใจกับสิ่งที่เคยเป็นมาเช่นกันนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ พอมันมีสัญญาณของการแตกหักแตกแยกขึ้นมา ก็จะเริ่มมีการหันหน้ามาพูดคุยกันให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากขึ้นนะเป็นการสร้างความมั่นคงให้เป็นปึกแผ่นกันซะอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาทุกคนนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่อยากไปต่อกับความรักตรงนี้แล้วจริงๆก็ได้นะจึงเลือกที่จะไปเดินหน้าสร้างความมั่นคงที่ดีกับตัวเองเนี่ยมุ่งเน้นทางด้านการงานการเงินให้กับตัวเองมากกว่านะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ คือหน้าไพ่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดูดีมากเลยนะในเรื่องการหวนคืนย้อนกลับมาสู่สิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยซึ่งผมก็ขอยินดีด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณพบเจอกับเรื่องราวแบบนี้จริงๆ เนี่ยใบแรกเป็นไพ่อัศวินถ้วยนะมันจะมีการเดินหน้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆเป็นการสร้างความโรแมนติกให้แก่กันนะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยมันเป็นเรื่องราวเก่าๆที่จะหวนคืนย้อนกลับมาสู่พวกคุณอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าก็จะมีการมาเริ่มต้นเดินหน้าทำอะไรกันบางอย่างของพวกคุณนะซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นการมอบโอกาสหรือว่าขอโอกาสในการเริ่มต้นกับความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วก็ไพ่จัดเมนต์น่ะมันก็เป็นเรื่องของการรื้อฟื้นหวนคืนกลับมาหากว่าคุณมีปัญหากันมาเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเดือนนี้คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีที่มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แต่ถ้าหากว่าจะมองในแง่ร้ายๆลบๆไปเลยนะ หากว่าตัวคุณน่ะไม่อยากที่จะไปต่อกับความรักครั้งนี้แล้วเนี่ยเขาก็มองว่าคุณน่ะเริ่มทำตามใจตัวเองมากขึ้นไง เหมือนกับไม่สนใจกับสิ่งต่างๆแล้วอ่ะแล้วก็รับรู้ได้ว่ามันก็เป็นปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตจริงๆอ่ะ เนี่ยเขาก็คงมองว่าคุณอ่ะจะไปให้ความใส่ใจกับเรื่องการงานการเงินมากกว่าไงแล้วก็เริ่มที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มีกับเขาอ่ะ แต่นี่ก็เป็นทางแย่ๆร้ายๆลบๆที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณอ่ะแสดงออกแล้วก็ทำในสิ่งที่ลึกๆในใจของคุณเนี่ยเชื่อแล้วก็เป็นอยู่ตรงนั้นนะ ตรงนี้คุณอาจจะเริ่มทำตัวตีตัวออกห่างจากเขาอ่ะแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็ยังรักเขาอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าเขาเริ่มที่จะเดินหน้าของง้อคืนดีขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณก็ควรจะเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสกับเขาตรงจุดนั้นด้วยนะมันจะได้เป็นการหวนคืนกลับมาพบกับความรักที่ดีอย่างที่คุณต้องการได้อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วมันก็น่าจะมีเรื่องราวความรักอะไรเกิดขึ้นมาในใจของคุณนะ หรือไม่ก็มีคนมาชอบคุณอะ ลองมาดูกันนะครับเพราะว่าเรื่องราวมันอาจจะกลับกันเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่สองไม้เท้าอ่ะมันจะมีเรื่องของการที่ต้องเดินหน้าเดินทางเพื่อที่จะไปทำอะไรในสิ่งต่างๆอ่ะ และการเดินทางตรงเนี้ยไพ่อัศวินถ้วยบอกว่าจะมีการพบเจอกับความรักความรู้สึกดีๆที่มีกับใครบางคนอ่ะคือคุณอาจจะไปชอบเขาหรือว่าเขามาชอบคุณก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยไพ่สี่เหรียญบอกว่ามันจะมีการที่ยังคงระวังรักษาท่าทีระวังเนื้อระวังตัวอยู่นะครับคือยังไม่เปิดใจกับความรักอย่างเต็มที่ไง แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีความคิดฟุ้งเพ้อฝันถึงความรักที่ต้องการอยู่หรือไม่ก็อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาแบบหลายคนเลยให้เป็นตัวเลือกทางเลือกในชีวิตไง เนี่ยพอมันต้องคิดตัดสินใจก่อนก็เลยเหมือนกับยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ในความรักในตรงนี้อ่ะ เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาหรือไม่ก็ คุณอ่ะมีคนเข้ามาเยอะหรือไม่อีกแง่หนึ่งก็คือไอ้การระวังเนื้อระวังตัวตรงนี้อาจจะเพราะว่าคิดกังวลไปก่อนนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเดินหน้าสานสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นภาพลักษณ์ของคนที่ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนเจ้าชู้สักนิดหนึ่งอ่ะ ทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเริ่มที่จะปิดตัวปิดใจแล้วก็ไม่เปิดรับกับความรักครั้งนี้อ่ะคือคิดฟุ้งซ่านไปก่อนนะครับถ้าหากว่าเป็นตัวคุณเองนะที่กำลังเดินหน้าจีบใครอยู่แล้วเขาก็ปิดตัวกับคุณนะบางทีคุณก็ควรจะหันมาสังเกตสำรวจตัวเองดูเหมือนกันนะว่าคุณทำอะไรที่มันดูลุ่มล่ามหรือว่าดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ตอนแรกเนี่ยมันก็ดูดีอยู่แล้วเชียวนะเนี่ยไพ่ที่ตามมาในความคิดของเขาอ่ะใบแรกเป็นไพ่5เหรียญอ่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่มีความสุขกับความรักที่เกิดขึ้นในตรงนี้อ่ะพอไพ่4เหรียญอีกแล้วอ่ะเนี่ยไอการที่ คนใดคนหนึ่งอ่ะระวังเนื้อระวังตัวยังไม่เปิดใจกับความรักครั้งนี้ไง เนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณอ่ะปิดกั้นตัวเองจากเขามากเกินไปทำให้เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันคงไม่สามารถเดินหน้าไปได้แล้วพอเขารู้สึกไม่มีความสุขกับมันอ่ะก็เริ่มอยากที่จะปลีกตัวออกมาจากตรงจุดนี้นะตัวเขาก็เลือกที่จะตัดจบกับเรื่องราวปัญหาต่างๆนะแล้วก็ไปมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นตรงนี้แหละครับ หรือทางกลับกันถ้าหากว่าคุณจะจีบเขาไปชอบเขาเนี่ยแต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตอบสนองกับสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะเขาอาจจะมีมาตรฐานบางอย่างทางความรักอยู่อ่ะ เนี่ยเขาก็จะปล่อยกับความรักตรงนี้ไปก่อนนะแล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีในชีวิตมากกว่าในอนาคตนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ก็ไม่น่าเชื่อนะคือก็ได้ไพ่ใบเดิมออกมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะคือเขาบอกให้คุณอ่ะควรจะทำแล้วก็แสดงออกในสิ่งที่คุณคิดแล้วเป็นจริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าลึกๆแล้วคุณก็ชอบเขาอยู่นะ แต่ทีเนี้ยคุณอาจจะคิดกังวลอะไรมากเกินไปอ่ะกลัวว่าเขาจะเข้ามาแบบเจตนาไม่ดีหรือว่าดูเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณควรจะปล่อยวางกับการปิดกั้นตรงนี้นะครับเพราะว่าหากคุณยังคงวางตัวแบบนี้อยู่อ่ะดูเหมือนว่าเขาก็คงจะเหมือนกับเสียศูนย์ในชีวิตไปอ่ะ พอต้องมาเศร้าเสียใจมากเกินไปเขาก็อยากที่จะยอมแพ้ถอยหนีออกไปเลยไงถ้าคุณอยากจะรักษาความรักครั้งนี้ไว้อ่ะคุณก็ลองให้โอกาสกับเขาสักหน่อยก็ดีนะครับเนี่ย หรือในทางกลับกันนะถ้าหากว่าคุณเนี่ยก็ไม่ได้ชอบพอรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่ดีกับคุณมากยังไม่เหมาะสมกับตัวคุณมากสักเท่าไหร่อ่ะคุณก็ปล่อยวางแล้วก็ถอยหนีออกมาจากตัวเขาได้เช่นกันนะครับคือยังไงก็ขอให้คุณอ่ะทำตามที่ใจตัวเองต้องการไปเลยนะทีนี้เรามาดูเรื่องราวของคนที่มีคู่ครองหรือว่าคนที่แต่งงานกันแล้วนะครับ หน้าไพ่คนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยผมก็มองไปได้2เส้นทางนะครับ อย่างแรกเลยในทางที่ดี คือตัวคุณหนึ่งถ้วยเนี่ยคุณก็มีความรักความรู้สึกดีๆกับคู่ของคุณอยู่นะ แล้วไพ่9ถ้วยกับไพ่ Empress เนี่ยบ่งบอกว่าคุณก็มีความรักที่ดีแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากว่าได้ทำสิ่งต่างๆทางความรักมันเป็นอย่างดีแล้วก็มั่นใจว่า สามารถปล่อยวางแล้วก็ไว้วางใจกับตัวคู่ของคุณได้เช่นกันนะครับ มันเป็นไพ่ของความมั่นใจในตัวเองอะแล้วก็มั่นใจในสถานะที่ดีของตัวเองด้วยมองแต่เรื่องราวที่ดีและถูกต้องอะ ทีเนี้ยพอมันมีการปล่อยวางแล้วก็ไว้วางใจกันได้เนี่ยไพ่แปดถ้วยบอกว่าคุณกับคู่อาจจะมีการเดินทางแยกตัวออกจากกันตรงจุดนี้นะ เนี่ยเป็นการเดินหน้าไปใช้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเองกันนะโดยที่ยังสามารถเชื่อใจกับความรักที่มีกันตรงนี้เอาไว้ได้อะ แต่ในทางแย่ๆลายๆลบๆเนี่ยก็มีอยู่ตรงที่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากเกินไปอ่ะ มันเลยอาจจะทำให้มีความรักใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวคุณไงประจวบเหมาะกับว่าคุณเนี่ยก็จะมีการเดินหน้าเดินทางเกิดขึ้นบ่อยๆในเดือนนี้อ่ะเนี่ย จังหวะที่คุณกำลังดูดีตรงนี้มันก็จะดึงดูดความรักเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยดูรวมๆเนี่ยมันก็ดูดีแล้วนะแต่มันก็มีคำเตือนขึ้นมาเหมือนกับเป็นรอยด่างในใจที่อาจจะรบกวนจิตใจเขาอยู่บ้างอะ ใบแรกเป็นไพ่เดอะฟูลนะครับเขาก็สามารถปล่อยวางปล่อยให้ต่างฝ่ายทั้งตัวคุณเองและเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสบายใจแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ไปทำได้เลยอย่างที่ใจตัวเองต้องการนะครับ แล้วไพ่หนึ่งเหรียญนะอาจจะมีเรื่องของการที่ต้องเดินหน้าไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆทางด้านการเงินนะรวมไปถึงความยึดมั่นในความรักที่ดีด้วยอ่ะมีความมั่นคงที่ดีต่อกันอยู่ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นในความรักที่มีกับคุณอยู่นะแต่ทีเนี้ยเดวิลอ่ะ ตัวเขาเนี่ยก็มีแอบหวั่นมีความกังวลบางอย่างที่เขาก็ปิดบังคุณอยู่ไม่เปิดเผยในสิ่งที่เขากลัว แต่ว่าการแสดงออกภาพรวมทั้งหมดของเขาเนี่ยเขาก็ยังดูดีมั่นคงดีอยู่นะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้คุณรู้ไว้ด้วยนะครับว่า ภายใต้ความราบเรียบในครอบครัวชีวิตรักของพวกคุณน่ะที่มันดูดีอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเขาก็อาจจะมีอะไรที่เขากังวลกับคุณอยู่ก็ได้ ถ้าหากว่าคุณรู้อย่างนี้คุณก็ควรจะทำสิ่งดีๆแล้วก็สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับตัวเขามากขึ้นก็ดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณอะแสดงออกแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆทางความรักให้มันเกิดขึ้นในใจของพวกคุณกันเข้าไว้นะ คืออย่าไปทำเรื่องแย่ๆลบๆที่จะทำให้มีความคิดระแวงสงสัยในตัวกันและกันน่ะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตัวเขาอ่ะมันก็มีอะไรที่มันขุ่นข้องหมองใจที่ซ่อนอยู่ไง ภายใต้ความรักที่มีกันดีอยู่ตรงนี้อ่ะมันก็พร้อมที่จะมีปัญหาได้อ่ะถ้าหากว่าคุณทำอะไรที่มันดูไม่ดีแล้วก็จะสร้างปมบางอย่างให้เขาคิดมากขึ้นมา เนี่ยคิดดีทำดีแสดงออกจากสิ่งที่ดีไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนวันอังคารนะทางด้านความรักอ่ะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในชีวิตหาทางออกในเรื่องราวต่างๆที่คุณต้องการได้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ